สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 25 มีนาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดู 14 รายชื่อแข้งหงส์ที่เอ็กโคเปิดเผยว่าอนาคตเซฟนะครับรวมไปถึงย้อมแมวขายมาเน่บาเยิร์นแอบมีคิดแบบนั้นนิดๆนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะตอนนี้สำหรับมาเน่นะครับรวมไปถึงฮาลันอาจวืดในการดวลกับลิเวอร์พูลรวมถึงข่าวอื่นด้วยติดตามในข่าววันนี้นะฮะก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใหม่ของช่องก่อนนะครับ ลูกอม My Chewy นะครับลูกอมเคี้ยวหนึบตา My Chewy ไม่ว่าเรื่องอะไรจะขมเคี้ยวนมดีกว่ามาเปลี่ยนเรื่องขมด้วยลูกอมนม My Chewy หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นนะครับท็อปบิ๊กซีแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับหรือสนใจสั่งซื้อผ่านออนไลน์พวก Shopee Lazada ของ Perry Marketing นะครับหรือไปติดตามที่เพจของ My Chewy ก็ได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอสามารถแบบไปดูกันได้สำหรับเพจ My Chewy ลูกอมซองขาวนะฮะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์2อันด้านหลังนี้ฝากไว้ด้วยนี่มีเป็นรสเผือกกับรสข้าวโพดโอ้โห แต่ละรสนี่มันเข้ากับนมได้ดีจริงๆนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับ ข่าวแรก โปรแกรมมานะฮะเกมกับฟูลแลมที่เลื่อนออกมานะตอนนี้ล่าสุดก็มีการล็อกโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเกมกับฟูลแลมสุดท้ายไปโผล่เดือนพฤษภาคมครับไม่ใช่เมษายน นะไปโผล่วันที่4พฤษภาคมเลยนะเห็นไหม แต่จริงมันต้องเป็นวันที่3เพราะอันนี้มันเป็นเวลาที่เกินเที่ยงคืนมันนับเป็นเวลาไทยใช่ป่ะจริงๆต้องนับว่าวันที่3แต่วันที่3ส่วนตามเวลาอังกฤษนะ ส่วนเกมกับ เบรนท์ฟอร์ดเตะวันที่6ก็เท่ากับว่าพัก3วันแล้วก็เตะกับเบรนท์ฟอร์ดต่อแล้วก็โอ้โหโปรแกรมก็ถือว่าถี่พอสมควรนะก็ เราได้รู้โปรแกรมเกมกับฟูลแลมแล้วว่าจะเตะช่วงไหนนะครับ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของโมฮัมเหม็ดซาร่ากันบ้างนะครับเมื่อวานนี้กับทีมชาติอียิปต์นะครับก็ มีส่วนสำคัญนะครับในการช่วยทีมอียิปต์เอาชนะ มาลาวีในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกนะ แล้วก็ยิงประตูแล้วก็ทำให้ตอนนี้ซาร่าครับยิงไปแตะหลัก50ประตูแล้วนี่ เห็นไหม นะครับแตะหลัก50ประตูในสีเสื้อของทีมชาติอียิปต์ครับ ก็ถือว่า ทำสถิติยิงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับกับทีมชาติอียิปต์ด้วยนะไม่ใช่แค่กับลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะครับซาร่า นะ ขณะเดียวกันครับนะ เกี่ยวกับเรื่องทีมชาติผมจะเอาพูดให้มันเชื่อมโยงไปด้วยกันก่อน จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยล่าสุดครับ ทางด้านแกเรธ เซาเกตก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าตัวของเฮนโดยังซ้อมแบบเต็มที่ 100% ไม่ได้นะติดทีมชาติมากับลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีอาการป่วยอยู่นิด ติดทีมชาติอังกฤษมา คือก่อนหน้าที่จะติดทีมชาติจำได้ไหมฮะเฮนโดป่วยเลยไม่ได้เล่นในเกมที่เจอกับมาดริดที่เราแพ้นัดล่าสุดนะฮะ แต่จนถึงตอนนี้ไปติดทีมชาติก็ได้ซ้อมแต่ยังไม่ถึงขั้นซ้อมแบบเต็มรูปแบบ ก็หวังว่าเฮนโด จะหายป่วย ก่อนกลับมา ช่วยลิเวอร์พูลในช่วงวันที่1เมษายนนี้นะฮะก็เดี๋ยวลองลุ้นสภาพร่างกายของเฮนโดกันแบบวันต่อวันเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึง คอนเนอร์แบดรี่อันนี้นำมาฝากกันเป็นสีสันเพิ่มเติมก็เป็นแบ็คขวาดาวรุ่งของเราที่ปล่อยยืมให้กับทางโบตันวันเดอร์เลอร์แล้วก็ปีนี้ไปเล่นกับโบตันโอ้โหเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักสร้าง Impact ให้กับโบตันได้มากมาย นะแต่ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ติดทีมชาติไอร์แลนด์ชุดใหญ่ด้วยนะครับ ไอร์แลนด์เหนือ และก็ได้ลงเล่นนะครับในเกมที่เอาชนะซานมาริโน 2-0 เล่นเต็มเกมในตำแหน่งฟูลแบ็ก แบ็คขวานะ แล้วเว็บไซต์ ในบ้านเกิดนะฮะก็ไอร์แลนด์เหนืออย่าง Belfast Live เนี่ยเขาตัดเกรดแบดลี่8เต็ม10เลยทีเดียว เรียกได้ว่ากับทีมชาติเมื่อวานนี้โอ้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ ทำให้เรากลับมานึกคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะมีลุ้นไหมนะในการที่ซัมเมอร์นี้จะถูกเรียกตัวกลับมา pre-season แล้วก็เจนคอปจะดันขึ้นชุดใหญ่มาเป็น backup ให้กับเทรนต์อาร์โนหรือไม่ นะก็ต้องมาแข่งกับคาวินแรมซี่ด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่ายังไงนะ ส่วนเออร์ลิงเบลฮาลันนะครับก็อย่างที่เราทราบกันมีการถอนตัวออกจากทีมชาตินอร์เวย์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นนะฮะ ซึ่งล่าสุดก็มีคนไปถามคุณพ่อเขา นะ คุณพ่อของเขาก็ตอบกับสื่อนะครับว่าเอ๊ะสภาพร่างกายลูกชายคุณเป็นยังไงบ้างจะทันเจอ ลิเวอร์พูลในวันที่1เมษายนไหม คุณพ่อของเขาครับอัลฟี่ฮาลันนะครับก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ย นะคือแมนซิตี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงพยาบาล ในบาร์เซโลนานครบาร์เซโลนาประเทศสเปนเนี่ย ก็ได้มีการส่งฮาลันเนี่ยไปเช็ค ไปที่ โรงพยาบาลในบาร์เซโลนานะ แล้วก็ตอนนี้ พวกเราก็อยู่กันที่มาเบย่าในสเปนเหมือนกันเพื่อทำการฟื้นฟูร่างกาย กับทีมงานของสโมสร แต่ยังตอบไม่ได้ว่าจะเล่นทันได้ไหมเพราะว่าอะไรหนึ่ง <laughs> คุณพ่อบอกว่าผมไม่ใช่ด็อกเตอร์ ผมไม่ใช่หมอแล้วก็ข้อที่2ถ้าถามว่าผมคิดว่าตอนนี้สถานการณ์ยัง 50-50 ยังคลุมเครือยังไม่แน่ไม่นอนไหมสำหรับฮาลันว่าจะกลับมาฟิตทันเจอลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนี่ย Touch and go หรือเปล่าเนี่ย เขาก็ตอบว่า yes ใช่ นะแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าฮาลันจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้ไหมถ้าภายใน1ถึงเนี่ยก่อนกลับมาถึงวันที่1เนี่ย เมษายนถ้ายังซ้อมแบบเต็มรูปแบบไม่ได้ อย่างเพียงพอก็อาจจะพลาด ก็แบบเหมือนกับต้องเช็คอาการวันต่อวันเหมือนกันคุณพ่อก็บอกยังไม่แน่นอนแต่ถ้าซ้อมได้สักนิดนึงให้มันแบบ ต่อเนื่องสัก 2-3 วัน 4-5 วันขึ้นไปอ่ะไอ้อย่างเงี้ยอาจจะแบบเล่นเจอลิเวอร์พูลได้นะครับ ทีนี้ครับมากันที่เรื่องราวพาดหัวใหญ่ในวันนี้ครับของผมครับเกี่ยวกับ14 แข้ง ของลิเวอร์พูลนะครับที่อนาคต safe หรือว่าปลอดภัยนั่นเองนะฮะโดยเป็นของลิเวอร์พูลเอ็กโคที่เขียนขึ้นมาเอ็กโคก็เป็นสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลนะครับโดยรายงานโดย ทีโอสควายนะก็เป็นนักข่าวสายหงแดงคนหนึ่งเหมือนกัน โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ confirm นะว่าโอ้โห มันมีหลายคนอะที่อนาคตไม่แน่นอนมีบางคนที่ไปแน่ๆแล้วก็มี14คนที่อนาคต play safe มีใครบ้างเขาก็วิเคราะห์ให้ฟังอ่ะผมเอามาสรุปตรงภาพด้านล่างเลยดีกว่าจะได้เห็นนะ set to stay นะครับพวกนี้ set to stay ก็คือ safe แหละอนาคต ว่าปลอดภัย14คนมีอาริซงเบเกอร์เฟอร์กิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้เตียโก้คันทาร่าก็ safe นะครับแม้ว่าสัญญาจะเหลือปีเดียวแล้วมีข่าวว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาแต่ก็คือก็ไม่เป็นไรก็ใช้จนหมดสัญญาก็ได้สัญญาเหลืออีกปีหนึ่งเตียโก้ยังมีประโยชน์อยู่อ่ะ ซาร่าไปต่อแน่นอนเฮนโดเหมือนกันยังอยู่ครับกักโปเอเลียดดีอาร์สหรือดีอาร์สยังอยู่โชต้าเช่นกันครับแม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นแต่ ทีโอสควายก็บอกว่าโชต้าอยู่ต่อ โรเบอร์สันครับอยู่ต่อเหมือนกันนูนเยสบายเซติดนี่ขึ้นชุดใหญ่แน่นอนแม้ว่าตอนนี้จะพักไปแล้วก็เดี๋ยวซัมเมอร์กลับมายังไงก็เป็นชุดใหญ่ อาโนก็อยู่ต่อ แบบว่าไม่ขายอนาคต safe ปลอดภัยแน่นอน ส่วนแก๊งที่2ใช้คำว่า uncertain นะครับหรือว่าไม่แน่นอนก็คืออาจจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่ออนาคตยังไม่ชัวร์ โกเมส <laughs> เรายังไม่รู้ว่าจะโดนขายไหมฟาบินโยมิลเนอร์ซึ่งสัญญาหมดแต่ว่าจะมีการต่อสัญญาไหมเพราะคล็อปอยากให้ต่อสัญญาโจนส์เคอร์ติสโจนนะซิมิการ์ดแรมซี่คาวาโยโชเอลมาติป คือไอ้พวก uncertain เนี่ยนะครับเพื่อนๆไอ้ที่ไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ย ไม่ได้แปลว่าหมดนี่คือ ไปหมดเลยมันคงไม่ใช่หรอกแต่อาจจะมีในเนี้ยบางคนที่อาจจะไม่ได้ไปต่ออาจจะปล่อยยืมหรืออาจจะโดนขายบ้างแต่บางคนก็อาจจะได้ไปต่อด้วย มีชื่อของฟาบินโญ่ด้วยนะครับที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ย ไอ้ที่ไม่แน่นอนเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันถ้ามีข้อเสนอดีๆเข้ามาไม่แน่ลิเวอร์พูลก็อาจจะพิจารณาขายก็ได้ถูกไหมฮะ อันนี้คือ ประเด็นนี้ ส่วน likely to leave เนี่ยแบบค่อนข้างชัวร์ไปแน่ก็คือเกอิต้า ฟิมิโนอาเดรียน แชมเบอร์เลนอาตู นัทฟิลิปเคเลเฮอร์เขาเชื่อว่าเนี่ยแก๊งนี้คือไปแน่ นะครับซึ่งถ้าถามว่าผมเห็นด้วยกับที่ทางทีโอสควายให้ชื่อมาไหม ผมค่อนข้างเห็นด้วยและผมเข้าใจได้ในทุกๆอันที่แกจัดเกรดมาตรงนี้อย่างเคเลเฮอร์ผมเข้าใจ แฟนๆบอลรักเขาแต่ เราต้องเข้าใจในมุมนักเตะที่ถ้าเขาอยากย้ายเราก็ขวางไม่ได้ แล้วมันก็เป็นการทำตังค์ได้ด้วย นะครับก็ผมเข้าใจได้ในสิ่งที่รายงานมาทั้งหมดนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นด้วยแย้งตรงไหนอะไรไงก็ลองพิมพ์เข้ามากับที่ Echo เขาให้ข้อมูลจุดนี้ มากันที่ Echo มันยังอยู่กันที่ Echo นะครับแต่อันนี้เป็นหัวหน้านักข่าวอย่างเอียนดรอยนะเขาก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับว่า ในซัมเมอร์นี้นะ อย่าคาดหวังว่าแบบเฮ้ยรายชื่อนักเตะของลิเวอร์พูลที่สนใจมันจะมีแค่ไม่กี่คนมันไม่ใช่หรอกโอ้โหรายชื่อ นักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจมันมีเป็นหางว่าว เขาบอกแบบนี้เลยนะฮะ longer list than usual นะก็อารมณ์ประมาณว่า list รายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจอ่ะมันจะมียาวกว่าปกติที่เคยเป็น อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่ง เนี่ยเขาบอกตัวแปรมันยังมีอีกหลายอย่างอ่ะถ้าจะถามถึงว่างบประมาณลิเวอร์พูลมีเท่าไหร่ เอียนดอยบอกว่ายังตอบได้ยากคุณต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะจบ top four ได้ไหมก็ต้องรอดูว่าจะมีปัจจัยอื่นๆการขายหุ้นการอะไรมันยังมีแบบมากมายเราบอกตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าให้พูดในมุมมองส่วนตัวเขาย้ำนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของเอียนดรอยเองนะ เขาบอกว่าเขาจะไม่เซอร์ไพรส์ถ้าลิเวอร์พูลได้จูดเบลลิงแฮม ได้มาเทอุสนูเนสอย่างต่ำ2คน อันนั้นไม่แปลกใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้วมันเป็นไฟต์บังคับนะฮะ ส่วน ถ้าถามว่า แล้วถ้าพลาดถ้าพลาดก็ไม่แปลกใจเหมือนกันเพราะมันก็มีโอกาสพลาดได้มันเป็นดีลใหญ่ที่คู่แข่งก็มีหลายทีมที่สนใจเบลลิงแฮมเนี่ย นะ ทีนี้ เขาก็บอกว่าแต่เขาก็คิดว่าถ้าพลาดมันจะไม่ใช่ความผิดของเจ้าของ เพราะว่าลิเวอร์พูลอยากได้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแต่มันซื้อไม่ได้ดอร์ทมุนด์ไม่ขายซัมเมอร์ที่แล้ว มันติดแค่ตรงนั้นแหละฮะ ตอนอยากได้ชูอาเมนี่แล้วพอซื้อชูอาเมนี่ไม่ได้ก็อยากได้เบลลิงแฮมแต่เบลลิงแฮมด้านไม่ขายอันนี้เขาบอกแบบนี้นะครับก็คือดอร์ทมุนด์ไม่ขายเมื่อซัมเมอร์ก่อน แต่ซัมเมอร์เนี้ยก็คือถ้านักเตะอยากย้ายดอร์ทมุนด์พร้อมขายแล้วมันต่างกันตรงนี้ไงฮะ นั่นแหละแล้วก็เขาก็พูดถึงอย่างที่บอกว่าปัจจัยมีอีกหลายอย่าง ให้เราคิดซะว่า มันยังมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงอีกมากมาย นะฮะ มากันที่เรื่องราวของอันนี้กันบ้างนะครับปาสคูนะฮะ คนนี้ปัจจุบันอยู่กับโตริโน่แล้วล่ะนะครับอยู่กับโตริโน่แล้ว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตุ๊โต้สปอร์ตนะครับสื่อในเมืองตูรินก็รายงานว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมยื่นซื้อกองหลังนะคนนี้ปาสคูที่เคยอยู่กับอาแจกนะแต่ปัจจุบันอยู่กับโตริโน่ต้องย้ำแบบนี้ แล้วเขาบอกว่ามีแมนยูกับสเปอร์ด้วยที่สนใจ นะแล้วเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่พร้อมยื่น50ล้านยูโรเพื่อซื้อไปร่วมทีม ก็ไปรู้ว่าลิเวอร์พูลจะกลับไปสนใจน้ำพริกถ้วยเก่าหรือไม่ นะฮะ ข่าวซื้อขายอีกอันหนึ่งที่นำมาฝากนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นักเตะของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอย่างอีวานเอนดิก้า เขาบอกมีหลายสโมสรที่สนใจ นะ ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้น สื่อที่รายงานเป็นมุนโดเดปอร์ติโบครับแล้วเขาก็บอกนะครับว่านักเตะแจ้งกับทางแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยแล้วว่าผมไปผมไม่ต่อสัญญา ไปแน่นอน นะครับก็ติดตามกันดูนะฮะ อ่ะทีนี้มีเรื่องราวของมาเน่มาฝากกันด้วยนะโอ้เป็นเรื่องราวดราม่าเล็กๆที่ทางบาเยิร์นเขามองว่าลิเวอร์พูลเหมือนย้อมขายให้หรือเปล่านะฮะก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจพื้น Smart Mat ที่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินเป็นพื้น SPC Smart Mat นะครับอยากไปดูเป็นๆแล้วก็ได้โปรโมชั่น พิเศษด้วยไปที่งานบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค ถึงวันที่ 26 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใกล้แล้วนะฮะใกล้ที่จะปิดงานแล้วที่ไบเทคบางนา ซึ่งภายในงานก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษและก็ต้องบอกว่า ใครที่บอกว่ามาจากโค้ดแอคได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มไปด้วยแล้วก็ได้รับของสัมมนาคุณกลับบ้านด้วยนะครับดังนั้นถ้าสนใจรีบไปนะฮะหรือติดต่อเพจ Smart Mat นะครับถ้าอยากสั่งซื้อกลับบ้านหรือไปที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ มาเน่ฮะ มีข่าวจากนักข่าว หัวหน้านักข่าวเลยนะ แคลรี่ฮาวส์นะฮะ คนนี้ก็เป็นนักข่าวของสปอร์ตวันสื่อดังของประเทศเยอรมนีนะดังนั้นก็มีความน่าเชื่อถือแหละครับ นะ แคลรี่ฮาวเนี่ยเขาบอกว่า บาเยิร์นค่อนข้าง ผิดหวัง กับดีลของซาดิโอมาเน่ที่ซื้อมาจากลิเวอร์พูลมองว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ตามที่คาดหวังเลย ในหลายๆอย่าง นะ หลายอย่างจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นการมาแล้วก็เจ็บฟื้นตัวช้านั่นคือ1 2เล่นเนี่ยชอบล้ำหน้า เป็นอะไรไม่รู้ชอบล้ำหน้านะแบบแลบเนี่ยล้ำหน้าตลอดแล้วก็ ที่สำคัญคือมันมีอีกหลายอย่างที่เขาไม่พอใจเช่น อะไรหลายอย่างมาดู drop ลงเช่น losing too many one on one duel การดวล1ต่อ1พยายามจะเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เนี่ยมาเน่เลี้ยงไม่ค่อยผ่าน นะฮะใครไม่รู้ผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ไปดูบาเยิร์นเล่นแต่ว่าเนี่ยนักข่าวเขาเขียนเลยว่า1เลี้ยงไม่ค่อยผ่าน 1-1 อ่ะดวล 1-1 อ่ะนะฮะ แล้วก็ speed ครับที่เคยเป็นจุดเด่นของมาเน่ที่เป็นแบบโอ้โห speed เร็วกว่านรกเนี่ย ปัจจุบันมันลดลงไปเยอะเขาไม่ได้มี speed ที่จะมากระชากผ่าน 1-1 ได้ขนาดนั้นแบบเมื่อก่อนแล้ว เนี่ย นี่คือที่มา ซึ่งแล้วก็มี พวกผอ.กีฬาของทางบาเยิร์นนะฮะอย่างซาฮิรามิสิตเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาอาจจะพูดแบบไม่ได้แรงขนาดนี้นะแต่เขาก็บอกต้องให้เวลามาเน่ปรับตัวตอนเนี้ย เรายังเชื่อว่าเขายังสามารถแบบดีขึ้นกว่านี้ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือ ผมยังจำกันได้ที่หลายๆคนบอกว่าปีนี้ลิเวอร์พูลแย่เนี่ยเพราะมาเน่ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้แต่มันไม่ใช่ว่าขาดมาเน่ไปคนเดียวแล้วลิเวอร์พูลจะแย่ขนาดนี้การที่ลิเวอร์พูลแย่แบบนี้โดยมุมมองของโค้ชแอ็คนะ มันเป็นเพราะว่าภาพองค์รวมที่มันแย่กันหมด มันไม่ใช่ปัจจัยเดียวต่อให้มีมาเน่ปีนี้ผมว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ต่างจากนี้ เพราะเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าซาดิโอมาเน่ เขาร่างกายเขา drop ลงไปเยอะแล้วปีที่แล้วที่เขาดีขึ้นเพราะว่าเปลี่ยนมาเล่น false nine แต่เล่นปีกไม่ได้แล้ว เราเห็นกันอยู่ว่าเขากระชากไม่ค่อยผ่านแล้วอ่ะใช่ไหมฮะมัน เราไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกแต่เขาเป็นเพราะอายุนั่นแหละอายุเขามากขึ้นเอางี้ เพื่อนๆลองตอบคำถามผมคำหนึ่งว่า ถามว่าซาร่าที่ก็เร็วกว่านรกเหมือนมาเน่เหมือนกันเนี่ยตอนที่ peak โคตรเร็วทั้งคู่เลย ปัจจุบันซาร่า speed ตกไหมตอบคำถามแค่ข้อนี้พอ ก็ตกลงไม่ได้ถึงกับช้าดึบแต่ก็ speed ตกเช่นกันมาเน่ก็อายุเท่ากันฉันใดก็ฉันนั้นร่างกายก็จะค่อยๆทรุดไปเรื่อยๆตามอายุ พวกนักเตะ speed มันก็ยังไงก็ต้องตกอยู่แล้ว นะ แล้วผมก็มาดูฟอร์มปีนี้ก็ในลีกยิง6จ่าย4แชมเปี้ยนลีกยิง3จ่าย1บอลถ้วยยิง1ยิงเอฟเอโพคาวยิงเยอรมันซูเปอร์คัพอย่างละ1มันก็ดูไม่ได้แย่นะดูจากตัวเลขแต่ว่าบาเยิร์นเขาคาดหวังมากกว่านั้น นึกภาพออกปะเขาคาดหวังมันต้องเจ๋งกว่านี้อะไรแบบนี้นะฮะ ไหนๆพูดถึงบาเยิร์นแล้วนะครับตามคาดเลยเมื่อวานนี้ผมรายงานไปแล้ว ก็ปลดจูเลียนนาเกลมันแล้วก็แต่งตั้งโทมัสทูเคิลเลยฮะ เซ็นสัญญาถึงปี 2025 เซ็นสัญญาสั้นก่อน2ปี นะครับ ทีนี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ฟลอเรียนแพทเทเบิร์กก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวของนาเกลมันค่อนข้างช็อก นะเพราะว่าเพิ่งมารู้เหมือนกันนี่แหละว่าตัวเองจะโดนปลดแล้วก็โดนปลดไปแล้ว แต่สาเหตุที่ทางบาเยิร์นปลดนาเกลมันเพราะว่า เหมือนกับช่วงหลัง ฟอร์มในสนามไม่ได้พัฒนาขึ้น ทีมไม่ได้พัฒนาขึ้นมีช่วงสะดุดแบบงงงงวยๆแล้วก็ตอนนี้โดนดอร์ทมุนด์แซงแล้วก็เลยถือโอกาสอ่ะทูเคิลว่างงานอยู่ทูเคิลเป็นกุนซือที่มากประสบการณ์ก็เอาทูเคิล แล้วก็ปลดนาเกลมันซะ ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากนี้ฮะนี่ให้ดูเท่านี้ นาเกลมันนะฮะจะ พิจารณางานใหม่แน่ๆมาดริดสเปอร์ รวมไปถึงลิเวอร์พูลหรือว่าทีมชาติอะไรก็ตามหรือว่าเนี่ยเขาจะพิจารณาเขาจะไม่มองว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับบาเยิร์นจะเป็นแบบจุดด่างพร้อยในอาชีพของเขาเขาจะมองว่าเดี๋ยวเขาจะเดินหน้าต่อและหาสโมสรคุมทีมต่อไปเลยในไม่ช้านี้อาจจะซัมเมอร์ก็ได้เดี๋ยวหาทีมใหม่แน่ ทิ้งท้ายกันที่อันนี้ฮะถือว่าเป็นสีสันนะครับนั่นก็คือ ทางด้านของ เดิร์กเขาแล้วก็เหล่าตำนานของทีมลิเวอร์พูลที่มาร่วมซ้อมนะครับนี่ นะลักหน้าคาวานมาด้วยฮะ นี่เป็นตำนานแล้วเหรอเนี่ยนะเลิกเล่นแล้วเหรอเนี่ย ลักหน้าคาวานซามี่ฮูเปียนะแล้วก็อีกหลายๆคนบางคนผมจำหน้าจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยมีล็อบบี้คีน นี่ฮะ มีสตาฟโค้ชต่างๆมีลิเอล่านะครับ แม็กมานามานสเกอร์เทลมาครับรอบนี้มาตินสเกอร์เทลใครที่คิดถึงเข้ามานะรอบนี้ สลับกันมาครับเห็นไหม ก็นั่นแหละครับให้ดูภาพร็อบบี้คีนนะออเรลิโอก็มาออเรลิโอนะฟาบิโอออเรลิโอ นั่นแหละเอาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวคืนนี้เตะนะครับเกมตำนานลิเวอร์พูลเจอกับเซลติก 3 ทุ่มบ้านเราเหมือนมีถ่ายทอดสดใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ของช่องลิเวอร์พูลแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมี สมัครตั๋วเขาเรียกว่าอะไรวะแบบเหมือนตั๋วเพื่อดูอะหลัก10หลัก50 60 70 บาทแถวๆนี้แหละมั้งก็ลองเดี๋ยวรอดูมันจะมีช่องทางการจ่ายเงินอยู่นะฮะ หรือถ้าใครเป็นสมาชิกของ LFC TV Go อยู่แล้วอันนั้นก็ดูได้อยู่แล้วนะครับ ก็ติดตามคืนนี้ 3 ทุ่มครับ ให้ดูภาพหมู่อีกอันนึงด้วย นะเคนนี่ดอกกิสเป็นโค้ชนะครับ โอเค ส่วนแอนฟิลด์โรดครับตอนนี้เริ่มติดตั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ เบาะที่นั่งนะ seat เบาะที่นั่งแล้วชุดแรก seat ชุดแรกได้มีการติดตั้งแล้วแล้วก็ให้เด็กๆให้อะไรมาร่วมถ่ายรูปด้วยนะแบบเป็นสีสันเห็นไหมนี่ ก็ทุกอย่างจะเสร็จสิ้นภายในซัมเมอร์นี้แน่นอนพร้อมเปิดใช้งานในซีซั่นใหม่สำหรับอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดนะครับ ที่จะเพิ่มความจุให้แอนฟิลด์ของเราเพิ่มไปเป็นเกิน 61,000 ที่นั่ง นะฮะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆสามารถสมัครสมาชิกช่องโคตรแอ็คเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องกันได้ วันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากลูกอม My Chewy ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ